ครับสวัสดีครับท่านพี่น้อง สื่อมวลชนที่เคารพนะครับ วันนี้กรมการจัดหางานก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ทาง หอการค้าไทยนะครับได้ เชิญมาแถลงข่าวเรื่องการ ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวตามมติ คณะรัฐมนตรีวันที่ห้า กรกฎาคมหกหกนะครับซึ่ง ก็มีคำถามว่า เป็นการครบรอบหนึ่งปีของมติครม.ที่ขึ้นทะเบียน คนเถื่อนพอดี มติปีที่แล้วก็คือห้า กรกฎาคมหกห้าครบรอบ หนึ่งปีพอดีเลยครับเป็นตัวเลขที่นี่เราไม่ได้เจตนาให้เข้าตรงวันที่ห้าจังหวะและโอกาส ที่ตรงกับวันที่ห้าอังคารที่ห้ากรกฎาคมหกหก ครบ หนึ่งปีพอดีนะครับ ความจริง ทางกรมการจัดหางานเนี่ยเราได้รับ ข้อเรียกร้องหรือหนังสือจาก หอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรม สมาคมก่อสร้างหรือธุรกิจท่องเที่ยว สมาคมต่างๆนะครับเรียกร้องว่าปัจจุบัน การประกอบกิจการของภาคธุรกิจประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับเรียกร้องนะครับอยากให้มี การจดทะเบียน แรงงานต่างด้าวเอาคนที่ ลักลอบทำงานอยู่ในประเทศไทยหรือต่างด้าวที่เคยมีใบอนุญาตทำงาน ถูกต้องแต่ปรากฏว่า ยังมีบางคนที่ สิ้นสุดผลโดยกฎหมายเช่นไม่มาต่ออายุหรือไม่เปลี่ยนนายจ้างถูกต้องเพราะกลายเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะอยากชี้แจงทางท่านสื่อมวลชนว่าคำว่าแรงงานเถื่อนเนี่ย เราไม่ได้หมายถึงว่าแรงงานที่ ไม่มีพาสปอร์ตไม่มีเอกสารเดินทางแรงงานเถื่อนในความหมายนี้คือแรงงานที่ มีพาสปอร์ตในราชอาณาจักรถูกต้องตามกฎหมายแต่ทำงานโดยผิดกฎหมายเราก็ถือว่าเป็นแรงงานเถื่อนหรือแม้กระทั่งแรงงานที่ เคยมีหนังสือเดินทางแล้วแต่ว่า หมดอายุ overstay อันนี้เราก็ถือเป็นแรงงานเถื่อนนะครับเมื่อก่อนทุกคนเข้าใจว่าแรงงานเถื่อนคือแรงงานที่ ลักลอบเข้ามาแล้วไม่มีหนังสือเดินทางไม่มีพาสปอร์ตอยู่โดยผิดกฎหมายโดยไม่มีเอกสารนะครับแต่ปัจจุบันเราต้องชี้แจงทางท่านสื่อมวลชนว่า แรงงานเถื่อนก็คือแรงงานที่ หนึ่งแรงงานที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายไม่มีเอกสารหรือพาสปอร์ตจากที่ต้นทางหรือแม้กระทั่งแรงงานที่ เคยมีหนังสือเดินทางแล้วแต่ปรากฏว่าอยู่โดย overstay หรืออายุการอยู่ในราชอาณาจักรไทยหมดไปอันนี้ก็เป็นแรงงานเถื่อนหรือแม้กระทั่งแรงงานที่มีพาสปอร์ตมีสิทธิ์ที่อยู่ในประเทศไทยราชอาณาจักรไทยแต่ ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานแล้วก็ถือเป็นแรงงานเถื่อนนะครับเพราะอยากให้ ชี้แจงท่านสื่อมวลชนทราบด้วยนะครับทีนี้ผมเข้ามาพูดถึงประเด็นของการขึ้นทะเบียนตามมติห้ากรกฎาคมหกหกครั้งนี้นะครับซึ่ง ล่าสุดที่เราดำเนินการเปิด ให้มีการต่ออายุแรงงานต่างด้าวกลุ่มมติห้า ปีที่แล้วห้ากรกฎาคมปีหกห้านะครับซึ่งจากข้อมูลมีอยู่ประมาณสองล้าน สี่แสนคนนะครับ ปรากฏว่ามาดำเนินการยื่นต่ออายุภายในสิบสามกุมภาพันธ์หกหกเพราะกลุ่มนี้จะหมดอายุสิบสามกุมภาพันธ์หกหก ปรากฏมายื่นต่อ ยื่นจ่ายค่าธรรมเนียมแค่ ล้านเก้า แสนคนนะครับ ยังมีตกหล่นหรือไม่ดำเนินการอีกประมาณห้าแสนคน คนกลุ่มนี้ ยังไงยังไง เขาลักลอบทำงานกับนายจ้าง นะฮะเราต้องเปิดโอกาสให้เขา เป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ต้องให้มีการขึ้นทะเบียน คนกลุ่มนี้ให้เป็นแรงงานที่มีสถานะ ทำงานโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ประกอบกับ ภาคธุรกิจ หอการค้าสภาอุตสาหกรรม สมาคมท่องเที่ยว สมาคมก่อสร้างนะครับได้มีหนังสือถึงทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับว่า กำลังประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับเพราะว่า ท่านอย่าลืมว่าแรงงานที่ทางภาคอุตสาหกรรมต่างๆทำงานตอนนี้นะครับนอกจากแรงงานกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนตามมติครม.แล้ว กลุ่ม เอ็ม โอ ยู ก็มีปัญหานะครับเพราะคนที่จ้างต่างด้าวครบสี่ปี ตามหลักการของ เอ็ม โอ ยู เดิมเมื่อครบสี่ปีแรงงานต้องเดินทางกลับประเทศต้นทาง ภายในสามสิบวันแล้วจึงทำ เอ็ม โอ ยู เข้ามาใหม่นะครับแต่เนื่องจาก ประเทศต้นทาง ไม่สามารถเปิดด่านที่รองรับแรงงานกลุ่มนี้เข้าไปได้ก็ทำให้แรงงานกลุ่มนี้อยู่แบบ overstay กลับไปไม่ได้ก็อายุเล่มพาสก็หมดไปนี่คือปัญหาหนึ่งที่ทาง กรมการจัดหางานก็พยายามแก้ไขแล้วก็นำเข้าครม.เมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมให้แรงงาน เอ็ม โอ ยู ที่อยู่ ครบสี่ปี และอยู่แบบ overstay สามารถอยู่ในราชอาณาจักรได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเพื่อดำเนินการทำ เอ็ม โอ ยู เข้ามาใหม่นะครับนี่เราก็แก้ไขปัญหาเปราะหนึ่งของ ทางภาคอุตสาหกรรมไปแล้วแต่ว่ายังมีปัญหาคือยังมี ภาคอุตสาหกรรมอีกหลายหลายแห่งหลายอุตสาหกรรมที่ยังขาดแคลนแรงงานจำเป็นต้องแรงงานที่ลักลอบทำงานอยู่ นะครับไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู แรงงานที่ลักลอบทำอยู่แต่ผิดกฎหมายคือไม่มีใบอนุญาตทำงานเราก็นำเข้าครม.เมื่อวันที่ห้าวันที่เจ็ด ห้ากรกฎาคมนะครับ หกหกนะครับเป็นการครบรอบปีของการขึ้นทะเบียน ปีที่แล้วกลุ่มนี้เราประมาณการตัวเลขเลยนอกจากกลุ่มที่ไม่สามารถยื่นต่ออายุได้ภายใน สิบสามกุมภาพันธ์หกหก ยังมีคนที่ลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายอยู่นะครับซึ่งตัวเลขกลุ่มนี้เราประมาณการว่า มีประมาณ ห้าแสน คน นะครับจึงเป็นที่มาของการ ขึ้นทะเบียนครั้งนี้ซึ่งเราได้มีดำเนินการเข้าครม.เรียบร้อยและก็ที่สำคัญคือกระทรวงแรงงาน ออกประกาศกระทรวงหลังจากเข้าครม.สองวันก็ออกเป็นประกาศให้แรงงานกลุ่มนี้สามารถทำงานได้ จนถึงที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแต่ แต่ฮะต้อง ดำเนินการพร้อมกับประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งจะ ออกประกาศเพื่อให้คน เหล่านี้ ห้าแสน คนเนี่ยที่เราประมาณการ สามารถอยู่ในราชอาณาจักรได้แต่ตอนนี้รอประกาศกระทรวงมหาดไทยอยู่นะครับซึ่งวิธีการของการดำเนินการของกลุ่มมติครม.ก็คือให้คนกลุ่มนี้ยื่นบัญชีรายชื่อ ภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับก็มีคำถามว่าทำไมให้ยื่นแค่บัญชีรายชื่อ เพราะว่าจากการที่ไปหารือท่านรองนายกท่านพิษณุนะครับว่า รัฐบาลชุดนี้ ประมาณการว่าสามารถดำเนินการ ได้แค่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม มีคำถามจากท่านสื่อมวลชนหรือแม้กระทั่งนายจ้างว่าทำไมครั้งนี้มติครม.แปลกมากทำแค่ยื่นบัญชีรายชื่อแต่ไม่มี process ของการยื่นขอรับใบอนุญาตทำงาน หรือไม่มี process ของการตรวจโรคการ ประกันสุขภาพ อันนี้ทางกระทรวงแรงงานขอแจ้งในท่านสื่อทราบว่า หลังจากสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเราก็ต้องเข้าครม.แต่ไม่รู้เป็นครม.ชุดใหม่หรือว่าชุดเดิม นะครับที่จะต้องขยายเวลาในการดำเนินการตามมติครม.เมื่อวันที่ห้าให้แล้วเสร็จครบกระบวนการ นี่ชี้แจงให้ท่านท่านสื่อมวลชนทราบโดย สั้นๆก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีประเด็นคำถามเดี๋ยวได้ตอบ ครั้งนี้เป็นการยื่น สองระบบฮะยื่นในระบบออนไลน์หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์กับยื่น manual หรือยื่นมือนะครับเพราะว่าเราเจอปัญหาเมื่อมติครม.ปีที่แล้วปีห้ากรกฎาคมปีที่แล้วนะฮะ เราให้ยื่น ในระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือยื่นออนไลน์ปรากฏว่ามีนายจ้างบางบางส่วนนะเช่น ร้านก๋วยเตี๋ยว ชาวสวนชาวไร่
กดไม่เป็น
ทำไม่เป็นนะ